รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับปัญหาอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็คือเราจะต้องนำรถไปที่สถานีบริการ ทำให้เสียเวลาสิ้นเปลืองพลังงาน แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบทั่วไป อาจจะก่อให้เกิดการปนเปื้อนต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
แหม่ ไม่ต้องเป็นกังวลไปละครับอาจารย์ เพราะตอนนี้เขามีการบริการแบบใหม่ที่ Delivery ส่งตรงไปถึงบ้านหรืออาคารสำนักงานกันเลยล่ะครับ เรียกว่าบริการ FitStation Mobile Service จากปตท.ซึ่งเป็นรถบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นเคลื่อนที่นั่นเอง
โดยรถของเราเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมที่จะช่วยในการตรวจสอบสภาพของรถยนต์ของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายไส้กรองก็เหมาะสมกับลักษณะการใช้ชีวิตของคนในเมืองยุคใหม่ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผู้ที่ไม่มีเวลานะครับหรือมีรถยนต์จำนวนมากคันเนี่ยไม่สะดวกที่จะเอารถไปใช้ที่สถานบริการ ซึ่งถือว่าเป็นบริการใหม่ แล้วก็น่าจะเป็นบริการแรกของประเทศไทยนะครับที่มีการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องนอกสถานที่ด้วย
นี่แหละครับ ข้อแตกต่างของการให้บริการ นอกจากนี้รถแต่ละคันก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือน้ำมันหล่อลื่นเพียง สิบเก้า นาทีเท่านั้นแหม่ประหยัดเวลาแถมยังรวดเร็ว นั่งพักยังไม่ทันหายเหนื่อย ก็เสร็จแล้วหรือเนี่ย ส่วนที่เป็นลักษณะพิเศษหรือจุดเด่นของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของรถคันนี้ก็คือ ระบบการดึงน้ำมันเครื่องออกจากรถที่ต่างจากแบบทั่วๆไปครับ
มันต่างกันตรงนี้ฮะเปลี่ยนถ่ายข้างล่างเนี่ยครับคือเราไขปุ๊บน้ำมันก็จะไหลออกมานะครับเราก็จะเก็บน้ำมันออกไปนะครับซึ่งอาจจะมีการเลอะเทอะนะครับเปื้อนเปื้อนนะครับแต่ระบบนี้เนี่ยเราเป็นระบบดูดน้ำมันเครื่องเราใช้สายเนี่ยครับดูดเข้าไปตรงจุดที่เราดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเข้ามาที่เครื่องของเราเครื่องของเราก็จะมีหลอดแก้วนะครับดูว่าสภาพน้ำมันเนี่ยเป็นยังไงหลังจากนั้นเราจะถ่ายน้ำมันลงไปเก็บที่ถังซึ่งถังเนี่ยออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับเก็บน้ำมันหล่อลื่นโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ปนเปื้อนต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับผม
นอกจากจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้ว รถบริการคันนี้ยังใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นอีกด้วย โดยมีการทดสอบแล้วว่าไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นี้สามารถใช้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นได้หนึ่งวันเต็มๆเลยล่ะครับ
จริงๆระบบพลังงานของรถคันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้จาก สาม แหล่ง เป็นแหล่งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือไฟจากอาคารและบ้านเรือน สามพลังงานนี้ประสานกันนะครับ ใช้ในการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นนั่นเองครับ
ท่านผู้ชมครับการคิดค้นนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆขึ้นมาก็เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วทำให้ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.